แล้วมาใส่อย่างเงี้ยใส่ได้ไหม
กำลัง
อ่ะ
กินนม
กินนมอยู่
ลูกเล็มจังทั้งมีทั้งหมดเก้าตัวนะครับคลอดมาเก้าตัว แล้วก็ คลอดได้ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์นะครับลูกก็เสียไปสองตัว น่าจะ อากาศร้อนนะครับแล้วก็ ประมาณสักสิบห้าวันก็เสียไปอีกหนึ่งตัวตอนนี้เหลือหกตัวครับกำลังกินนมเลย จุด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  กินใหญ่เลยลูกเล็มจัง เล็มจังนี่เป็นกระต่ายนิวซีแลนด์ไว้นะครับตั้งแต่ ซื้อมาก็ สองปีกว่าละ จะสองปีนะครับใกล้สองปีละ ซื้อมาตั้งแต่เขาอายุประมาณสักห้าเดือนนะครับสี่ห้าเดือน นะครับ เลี้ยงคู่กับซอแมนนะครับเป็นกระต่าย ดำภูพานนะครับ ตอนนี้ชุดนี้ผสมกับคือ กับพ่อพันธุ์นิวไว้นะครับ นะครับก็โครงสร้างก็ดีนะครับ ให้ลูกดกมากครับ เฉพาะของเล็มจังนี่น่าจะประมาณเกือบ เกือบห้าสิบตัว
อืม
<laughs> ให้ลูกมาสี่คอกนะครับ สามสิบสี่สิบตัวนั่นแหละครับ
อืม
อืมเล็มจัง
ว่าขอลูกมันหน่อยตัวหนึ่ง
เอ๊ะ
เอาตัวเล็กๆหน่อยนะเดี๋ยวมาใส่ ไม่รู้ใส่ได้หรือเปล่า
น้องอัณณาอยาก
ตัวเล็กๆเลย
โอ้ตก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 อยากจับดู
ตัวเล็กๆตัวเล็กๆ
ลูกสาวนะครับอยากจับดู
มันบอกว่าตัวเล็ก
อันนี้ คอกนี้จะอยู่ที่ขอนแก่นนะครับขอนแก่นนี่ ผมจะ อ่า เอากระต่ายมาผสมพันธุ์นะครับแล้วก็ดูตัวไหนที่โครงสร้างดีๆหน่อยฮะ
ๆ
ผมก็จะเลี้ยง ก็พอโตแล้วก็จะเอาไปไว้ที่กาฬสินธุ์นะครับ มันลูกตัวนี้ครับ นะฮะ ลิลลี่นะครับชื่อกระต่ายตัวนี้ลิลลี่
มันบอกเอาตัวเล็ก
นะฮะก็คลอดลูกมาทั้งหมด ก็ หกตัวนะครับก็พอเลี้ยงได้สี่สิบกว่าวันก็เอาไปไว้ที่กาฬสินธุ์ละฮะ นะครับ
<laughs>
ไปไว้ที่กาฬสินธุ์
เอา
เป็นคอกใหญ่นะครับเป็นฟาร์ม เดี๋ยวสักพักตัวนี้น่าจะอีกประมาณสามสิบวันนะครับสามสิบวันก็น่าจะได้ เอาไปไว้ที่กาฬสินธุ์แล้วแหละ ครับ ครับความน่ารัก <laughs> กระต่ายน้อย
มันบอกให้เอาตัวเล็กมาใส่ไม่ได้
ตัวเล็กใช่ไหม วันนี้สนเนี่ย
มันไม่เอาตัวซนมันดื้อ มันดื้อ
ระวังกระโดดนะเนี่ย
มันดื้อ
<laughs> ได้ ตัวสวยๆ
อุ้ยอุ้ย
อืม <laughs> ติดโบให้หน่อย
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวมันกระโดดนะ
อุ้ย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 
กระโดดตายนะ